เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แล้วรอดูแม่หนูก็ขนลุก ขนลุกเหมือนกันไม่รู้ว่าจะ
อยากรู้ไหมคะว่าทำไม
ว้ายแต่63ก็ตรงอยู่นะ ตรงกำลังวันอยู่ อ่ะรอค่ะรอดูเลย 12,000 ท่านสวัสดีนะคะ ควันทูบรอยสลวยสวยมากสวยแบบปลวนสวยมาก นอยกับลาวนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิดนะ อ่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ
มาโน ใส่เท้า ข้ามาเจ้าใส่เสียง
13,000 ท่านสวัสดีนะคะเพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้ชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์มหาเจ๊ฟองเบียร์888นะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะคุณแม่
โอ้ แพงสีแก่นแก้ว บนบาแล้ว บวร
ว้าย ตกใจอ่ะ
พระบาทเจ้า มุจลิน
ขอพักเบรกแป๊บ หนูขอพักเบรกก่อนนะ สวยมาก อุ้ยตายตายตายขอพักแป๊บหนึ่ง อุ้ยกล้อง อ่ะใครทายถูกไหม ทายถูกไหมทายถูกไหม อ่ะทายเลย ถูกหวยกันเยอะๆนะคะ จะได้มีตังค์ซื้อของไหว้ตรุษจีน อ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายลงกลุ่มก่อน ยังไม่มีใครทำทายถูกนะ เดี๋ยวขอถ่ายก่อน ทายถูกไหม อย่าอันเด้ออย่าเต็มเด้อ อย่าอันอย่าเต็มเด้อ15,000สวัสดีค่ะ 15,000สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ633ไม่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่เฮ้ยใครตอบถูกกันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลงก่อน วันนี้วันที่21เนาะ 14,000 ท่านค่ะ อ่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะ อะไรวะฉันลืมละ ได้ไหม อ่ะ capture ได้ไหม เดี๋ยวใครจะเข้ากลุ่มเดี๋ยวหนูเปิดให้กลุ่ม VIP นะคะ เปิดและได้ของด้วยอ่ะ แคปตรงนี้ก่อนพิมพ์เลยค่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP พิมพ์ว่าอยากเข้า กลุ่ม VIP กลุ่มแท้กลุ่มจริง จะได้เลขก่อนแน่นอนนะคะ วันนี้นอย ได้ไหมหนูได้ไหม ตาได้ไหม ถ้าได้พี่จะเปิด ไอ้นี่ ใครอยากเข้ากลุ่มแท้ กลุ่มจริง พิมพ์ได้เลย เดี๋ยวรอหนูแป๊บหนึ่ง รอหนูแป๊บหนึ่งหนูขอทำอีนางนอยก่อนเดี๋ยวเขาตบหนู สวยมากนะเลขธูปอะ แต่โดยส่วนตัววันนี้สูตรหนูคำนวณได้9นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลย ใครอยากเข้าห้องวีพิมพ์ว่าอยากเข้า เดี๋ยวหนูเปิดให้นะคะ